ก็เหมือนเดิมนะพี่ชอบไปทะเลก็อยากพาพี่เขาไปเที่ยวแบบพวกมันดีฟอะไรอย่างงี้เพราะว่าทะเลเขาก็สวย
แล้วไม่ชอบเขาเหรอคะ
ไม่ชอบเขาเขาผมชอบครับแต่พี่มิวชอบทะเลครับผม
แล้วพี่มิวอะคะ
ก็ น้องอ่ะน้องชอบภูเขา แต่ไม่รู้ว่าชอบเราหรือเปล่า
อันนี้เป็นคำถามหรือเป็นประโยคว่าหรือยังไง
เป็นประโยคคำถามครับ
ประโยคคำถามอ่ะน้องตอบพี่ถามแล้ว
ชอบครับ
ถ้าเปลี่ยนใจไปรักใครได้ฉันรักไปแล้ว
มากเลยนะครับผมที่ทาง RS ชวนมาร่วมโปรเจกต์ครับก็อยากลองชุบปีดู <laughs> ชุบปีดู ก็คิดว่าไม่น่าจะเข้ากับผมนะครับพยายามหาเพลงช้าครับผมเศร้าๆหน่อยเพราะว่าห่างจากเพลงอกหักมาสักพักหนึ่งแล้วรักได้รักไปแล้วครับผม
ถ้าเปลี่ยนใจไปรักใครได้ฉันรักไปแล้ว
ก็ต้องขอบคุณทีมมากๆเลยที่ช่วยใช้คำว่ารังสรรค์กันรังสรรค์เพลงนี้ออกมาเป็นแบบ รังสรรค์กระดูกแขน ต้องใช้จินตนาการในการถ่ายทอดเพลงนี้เหมือนกันครับดราม่ามีร้องห่มร้องไห้ด้วยนี้ request จากทางผู้กำกับครับผม ก็พยายามทำให้
อาจเปลี่ยนใจไปรักใครได้ฉันรักไปแล้ว สั่งใจให้ลืมเธอได้คงลืมไปแล้ว ไม่ต้องจำให้เสียน้ำตา
ครับผมก็ขอฝาก MV เพลงรักได้รักไปแล้วนะครับเป็นทาง YouTube ของ RS Music Thailand ครับแล้วก็ Streaming ทุกแพลตฟอร์มเลยฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ทุกทนก็คงผ่านปล่อย ใจ ให้ลืมทุกๆอย่างทางที่ไกลและยาวนานวันที่ดีและน้ำตาสิ่งที่ต้องผ่านมากมายเหลือแค่ไหน
แบบใกล้ชิดกันเลย อาซาน่ารักไหม น่ารักเนาะ แต่อาซาอยู่ข้างบนอาซานิ่งมากอาซาแบบอยู่แต่ในกล่องแต่พอมาข้างล่างรู้แล้วว่า ฉันเป็นอะต เดอร์นี่นะนี่ก็เลยต้องมองหน้าพี่ๆนะคะ เอาแอบเลย
ไม่ว่ากี่คำถาม ฉันยินดีที่จะตอบเพราะทุกคำถาม มันก็คือบททดสอบ คำว่ารักจากคนที่รักฉัน เพียงเท่านั้นก็เหมือนได้รับการโอบกอด แม้พรุ่งนี้จะรักสักแค่ไหนแต่ถ้าฉันไม่ไหวฉันก็พร้อมที่จะสู้ต่อ
หนึ่งสองสาม ตะวันมองเต้นะ
ทุกทนก็คง
อ่า
ใจ
เออ
ทุก
อะไรไขชีวิตเกษียณแนวนักเก
ที่ดี
ไอ้พวนเอ้ยอวยพวนว่ะอวยพร เกษียณ อวยพรเกษียณหน่อยก็ขอให้ มีชีวิตหลังเกษียณที่มีความสุขนะครับผม
แม้วันนี้ไม่เหมือนอย่างวันนั้นแต่ความห่วงใยจากเธอยังชัดเจนอยู่ทุกครั้งฉันอาจ
จะหาอะไรมาตอบแทนได้เพราะฉะนั้นฉันจะไม่พูดฉันจะออกไปสร้างฉันจะอยู่กับเป็นรูปจนมันเริ่มเป็นร่างฉันจะพยายามสู้ให้เธอเป็นบ้านบอกคนที่ให้เธอกับเธอเป็นบ้าน I feel home you are my home when you're here I feel like home baby
คืนนี้นะฮะลมพัดผ่านดาวความลีนก็มีเหมือนกัน
โอ้โห
แล้วสองลีนด้วยอ่ะ
ดูไปก็ใจก็เต้นตึกตึกตักตัก
นะฮะใจคือเต้นไม่เป็นจังหวะทีเดียวนะฮะสำหรับพี่ติ๊กเจษฎาพรและคุณ mewsuppasit นั่นเองนะครับผมต้องบอกว่าเคมีคู่นี้ดีมากๆเลยนะฮะแฟนๆหลายคนถามเนี่ยว่าอ้าวคู่นี้ยังไงกันแน่นะฮะคู่ของคุณทศพลและทรงวัฒน์ มิวใจเย็นๆใจเย็นๆนะฮะคือพี่ติ๊กในฐานะผู้จัดเนี่ยเขาย้ำมาตรงนี้นะครับว่าเนี่ยไม่ใช่ซีรีส์วายนะ
ค่ะ
พี่เจี๊ยบยังไงใจเต้นแล้วก็ตึกแล้วก็ตักแล้วเนี่ย
โอ้ my god
ย้ำตรงนี้อีกครั้งว่ามันไม่ใช่ซีรีส์วายนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่มุมเนี้ยมันคือมุม dark ของคุณทรงวัฒน์ที่อยากให้แฟนๆช่วยลุ้นว่ามันจะสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ้นสุดในจุดสิ้นสุดนะมันคือยังไงนะครับและสิ่งที่เขาทำไปไอ้ไทม์ไลน์เนี้ยมันใช่ตัวเขาจริง
เออ ค่ะ
ๆ หรือเปล่านะฮะเพราะว่ามันมีความสับสนเผลอไผลหัวใจกันบ้างอ่ะ
ใช่แต่บอกเลยว่าเบื้องหลังนะคู่นี้เวลาที่เขาเข้าฉากกันนะต้องยอมรับว่าเคมีทั้งคู่คือดีมากจริงๆแล้วทั้งคู่คือบอกว่ายังไงเล่นไปก็คือขำกันเองแต่ว่า
ดี เออ
เขาก็ละลายพฤติกรรมกันได้ดีสุดๆค่ะ
ครับ ครับผม
เราก็เล่นกันไปตามบทนะฮะแล้วบังเอิญว่าพอดีว่าเราคิดว่าเรารับส่งกันดี แล้วก็ผมว่ามันค่อนข้างที่จะสบายอะฮะแล้วพอเวลาเราสบายแล้วมันสามารถที่จะทำให้ทุกอย่าง smooth ผมก็รู้สึกว่าเคลิ้มๆที่เวลาที่อยู่กับมิวแล้วล่ะครับ ทุกอย่างสบายใจมากเลยฮะ
ตอนนี้ตั้งแต่วันแรกที่เล่นกับพี่ติ๊กอะคือสบายมากเลย คือพี่ติ๊กเขาแบบ nice มากๆ แล้วก็เวลาเล่นด้วยกันก็เลยแบบ ก็ตามตัวละครเลย
ใช่ครับหรือแม้แต่บางทีแล้วเนี่ยครับมันบางทีแล้วมันอาจจะต้องมีการพูดคุยกันเป็นปกติ ที่ไม่ได้อยู่ในบทละคร เราก็สามารถที่จะ improvise ต่อๆกันไปได้ซึ่งผมว่าอันนี้คือเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราไปด้วยกันได้ครับ